สุขสันต์วันอาทิตย์นะคะทุกคน
Okay.
อ่า มาต่อกันเลยนะ อันนี้เป็นข้อของ ต้นเงินไหลมาด่างขาว หรือซิงโกเนียมนะคะ ที่เราตัดข้อล่อราก ดูสิ อันนี้รากนี้แทบจะไม่ต้องล่อต่อเลยนะเนี่ย ยาว เกินสิบเซนนะคะ ก็สามารถที่จะเอามาขยายพันธุ์ต่อในการวางข้อนะคะ ก็คือการลงปลูกได้เลยนะคะ อ่า วันนี้เราจะปลูกเลยนะ
Okay.
ก็ เตรียมภาชนะนะคะ นี่เป็นกระถางรีไซเคิลที่มาพ่นสเปรย์ ให้เป็นสไตล์วินเทจหน่อยนะ แล้วก้นกระถางถ้ารูใหญ่ทะลุทะลวงเกินไปก็หาแผ่นพลาสติก ที่มีตาผีขึ้นมาหน่อยรองกันดินไหลออกนะ หลังจากนั้นก็รองก้นกระถางด้วยเศษใบไม้ผุๆนะคะ เป็นการ หมักปุ๋ยปุ๋ยหมักเศษใบไม้ไปในตัวนะ
Okay.
เศษใบไม้ที่ผุขนาดนี้ค่ะ ผ่านการ หมักมาแล้วระดับหนึ่งนะคะ สามารถที่จะบี้เป็นชิ้นเล็กๆได้อย่างเงี้ยนะคะ หรือใครไม่มีก็เอาเป็นก้อนกรวดหรือเศษกระถางแตกๆมารองไว้สักหน่อยนะคะ
Okay.
เพื่อการระบายน้ำที่ดีนะ
ของเรานี่เศษใบไม้รอบๆบ้านนี่เยอะแยะมหาศาลตะพื้ตะพือนะก็จะรองไปหน่อยแต่ยิ่งมีเนี่ยยิ่งดีใหญ่นะคะเศษใบไผ่นะ
ใบไผ่นี่ก็
ถ้าผ่านกระบวนการหมักหมมเนี่ย มันก็จะเกิดเชื้อราดีชนิดหนึ่งที่มีชื่อว่า ไตรโคเดอร์มานะคะที่เป็นเชื้อราที่ ช่วยควบคุม เชื้อราก่อโรคที่ทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่านะคะ สรุปแล้วก็มีประโยชน์นะใบไผ่แห้งๆเงี้ยสามารถที่ปักไปหมักทำปุ๋ยหมักใบไผ่หรือว่า ไปทำเป็นหมักเป็นดินปุ๋ยไผ่ หรือเอามารองก้นกระถางแบบนี้ก็ได้
จากนั้นเราก็จะใส่ อ่าดินหมัก อันนี้ดินหมักของเรา น่าจะเกินสามเดือนนะคะหมักทิ้งไว้ในกระบะนะผสมปูน ผ่านการย่อยสลายอันนี้เขาเขาโดนน้ำฝนนะคะเมื่อวานนี้พายุฤดูร้อนเข้านะ เอาวันนี้ก็ เห็นว่าช่วงบ่ายแก่ๆก็อาจจะมีพายุฝนฟ้าคะนองได้อีกนะคะช่วงนี้ ก็ ระมัดระวังก็จะดีนะเราก็ไม่ต้องไปเสียเวลาไปรดน้ำต้นไม้น้ำฝนเนี่ยดีที่สุดสำหรับต้นไม้นะคะเขาจะมีไนโตรเจนตามธรรมชาตินะ
Okay.
สังเกตหน้าฝนเนี่ยต้นไม้ใบหญ้าก็จะงามตะพื้ตะพือเพราะว่านี่แหละได้น้ำบริสุทธิ์แล้วก็มีไนโตรเจนเพิ่มมาด้วยนะคะ
Okay.
ติดเชื้อโควิดวันนี้วันที่หกก็อาการดีขึ้นตามลำดับนะคะ หยุดกินฟ้าทลายโจรไปแล้วก็ถ้าอาการหวัดดีขึ้นแล้วก็ไม่มีไข้ก็ไม่ต้องกินต่อนะคะ เพราะว่ายาแม้แต่สมุนไพรฟ้าทลายโจรนี่ก็มีผลต่อตับไตคุณผู้ชม อ่า ถ้าใครกินพาราแล้วก็ไม่ต้องกินฟ้าทลายโจรนะคะ อย่างที่บอกฟ้าทลายโจรก็จะมีฤทธิ์ทั้ง ลดอาการหวัดแล้วก็ เพลงจากวัดข้างบ้าน เมื่อวานนี้เขาลองเครื่องเสียงเสียงดังกระหึ่มมากเกินแปดสิบเดซิเบลอ่ะ <laughs> ก็เลยเดินเข้าไปบอกนะคะว่าเออรบกวนเอาเสียงลงอีกหน่อย เสียงมันดังเกินไปนะคะ เจอเจ้าอาวาสพอดีเจ้าอาวาสบอกไม่เป็นไรโยม <laughs> บอกได้บอกได้ <laughs> แล้วก็เลยขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวบ้านละแวกนี้นะคะ เพราะว่าเราก็คิดว่าคงไม่มีใครกล้าเดินเข้าไปบอกนะ เราก็พอดีช่างเขาอยู่ ก็เป็นเพื่อนๆกันนั่นแหละ ช่างที่ไปทำเครื่องเสียงหลังสงกรานต์นี่จะเป็นวันเขาเรียกว่าวันอะไรวันแห่ดอกไม้อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ เขาจะทำกันช่วงบ่ายมั้ง เขาก็เตรียมเครื่องเสียง แล้วเสียงขนาดนี้พอรับได้อยู่นะ แต่เมื่อวานนี่โอ้โห มันแบบดังจนแบบมันทำลายโสตประสาทเกินไปนะ <laughs> ก็เลยเข้าไปแจ้งให้ทางวัดทราบนะ ทางวัดเจ้าอาวาสก็บอกว่าเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวลดให้
Okay.
อ่ะเอวังกลับมาเรื่องของเรานะคะ ใส่ดินลงไปนะเมื่อมีเวลาก็หมักดินหมักปุ๋ย หมักเนี่ยไว้ใช้เองนะคะ เป็นการพึ่งพาตัวเองที่ยั่งยืนสะดวกประหยัดนะจะใช้เมื่อไหร่ก็เอามาใช้ แต่ถ้าเราต้องซื้อเขาตลอดไปเนี่ยมันก็หนักหนาอยู่นะดินเนี่ย แต่คนในเมืองไม่มีวัตถุดิบไม่มีอะไรจริงๆก็ ก็จะเป็นต้องซื้อนะคะ แต่ถ้าเรามีเราก็ทุ่นไปได้เยอะนะ นี่ก็ปลูกไม้ประดับพวกนี้แล้วเดี๋ยวจะแบ่งไปปลูกเคลด้วยนะ
Okay.
ใกล้มือ ฝังไว้กลางกระถาง ถ้าเราจะวางข้อสัก ถ้ากระถางเนี่ยไซส์สิบนิ้วเนี่ยเราวางได้สองข้อนะ สองสามข้อแล้วแต่เรานะ ก็จะวางไว้ พอเขาโตขึ้นมาเขาก็จะเลื้อยขึ้นมาพันไอ้หลักที่เราใส่ไว้อย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าประหยัดนะ เป็นงาน ดี ไอ วาย ที่ใช้ได้ ใช้ได้ผลดีแล้วก็ประหยัดนะ
Okay.
อ่า ทีนี้เราก็เลือกมาที่เราล่อรากไว้ หรือที่รากยาวนี่มันยาวอยู่แล้วเนาะ เป็นนิ้วขึ้นไปนะ เอามา วางข้อเนี่ย เราจะตั้งเป็นต้นแม่นะ ต้นแม่ก็คือเราจะเลี้ยงให้เขายาวเลื้อยขึ้นเรื่อยๆ แล้วพอเราค่อยมาตัด ตัดข้อขยายทีหลังนึกออกไหมคะ เขาเรียกว่า อ่า ตั้งเป็นต้นแม่นะ ภาษานักเลงไม้เขาเรียกเขาจะชอบอยู่ในที่ร่มรำไรนะคะ
โดยธรรมชาติอย่างนั้น
ใต้ต้นไม้ใหญ่เขาก็อยู่ได้นะ อันนี้ก็เป็นใต้เนี่ย ใต้ต้นมะม่วงเนี่ยที่แบบตัดแต่งกิ่งแล้วก็มีแสงลอดลงมานะ ก็ชัยภูมินี้ค่อนข้างเหมาะนะคะ ค่อนข้างเหมาะก็เลยเอามาวางไว้ตรงนี้
Okay.
ย้ายจากมุมโน้น มุมโน้นซึ่งช่วงบ่ายนี้แดดค่อนข้างจัดนะ ก็จะย้ายมามุมนี้เนี่ยแค่นี้เองนะคะ อันนี้คือการวางข้อนะ การขยายพันธุ์ต้นไม้ตระกูลซิงโกเนียม ไม่ว่าจะเป็น อ่าต้นเงินไหลมา หรือว่าพวกเนี้ยพวก ฟิโลเดนดรอน อันนี้เบอร์เบิลมาร์ก ฟิโลเดนดรอนพาราโซอะไรคล้ายๆกันนะคะ ไม้ที่เป็นลักษณะเลื้อย แล้วก็มีการ แตกรากออกมาลักษณะนี้นะคะ ก็ขยายพันธุ์เหมือนกันเลยนะคะ
Okay.
ง่ายๆนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งยากหาถุงพลาสติกใหญ่ๆมาครอบนะ หรือว่าต้องเอาไปเข้าตู้อบ เรียบร้อย อ่ะ เสียงจากทางวัดมาแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวจะเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะ เดี๋ยวจะได้ปิดคลิปแล้วนะคะ ก็
Okay.
ใครป่วยเป็นโควิดก็ขอให้ดูแลตามอาการนะ พยายามกินให้ได้ พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็หายวันหายคืนนะคะ ไว้กลับมาเจอกันใหม่นะคะ บ้านสวนหมูกี้ ขอบคุณที่ติดตาม วันนี้ลาแล้ว บ๊ายบาย
Okay.